เด็กครับตอนนี้มีเรื่องระบาดต้องทำงานด้วยเดี๋ยวเรื่องระบาดตาหายหรือจะหามาเดี๋ยวซอมบี้หายไปเลยเดี๋ยวก็เสด็จก็ไปเหมือนกันกับเสด็จ
ทุกคนต้องอยู่บ้านใช่ไหมอาชิ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องทำยังไงบ้างอยู่บ้านต้องทำยังไงบ้าง
ให้ให้แม่มาช่วยชี้ก่อนเดี๋ยวได้ได้เรื่องระบาดตาหาย เดี๋ยวมีคนมาลองด้วยนะ
แล้วถ้าแล้วถ้าจะออกออกจากบ้านล่ะ ต้องทำยังไง
ต้องทำมาไงนะพ่อ ต้องค่ะบอกพ่อกับแม่ด้วย ออกนอกออกนอกจะไปทางไง
อ่า
ใส่แม่ด้วย
อ่าใส่แมสยังไงวิธีใส่แมสใส่ให้ดูหน่อย
นี่มันผิดได้ไม่ผิดได้นะ
ทำไมต้องใส่แมสด้วยล่ะ
ต้องเอาออกไม่ได้ดูซอมบี้จะมาอีกนะต้องใส่แมสด้วย
ใส่แมสป้องกันอะไร
ก็ซอมบี้ไม่จะไม่มาอะไรปากยุงก็ไม่มีด้วยทำหมวกกันน็อกเดี๋ยวยุงไม่คาหัวฉันอีก
เหรอ
ใช่พ่อใส่แมสด้วยนะ
งั้นอาชิกักตัวอยู่บ้านอาชิทำอะไรบ้างวันหนึ่ง
ดูวีด้วย
ดูทีวีแล้วทำอะไรอีก
เราพูดสายตา
พักสายตาด้วยเหรอ
ใช่
อืมก็ดีนะต้องพักสายตาบ้างดูทีวีทั้งวันได้ไหม
ได้เลยครับ
ได้เหรอดูทีวีทั้งวันไม่ได้หรอกมั้ง
ได้ เมื่อกี้ที่ทำงานก่อนนะ พ่อบ้าบ้าที่ทำงานอยู่นะ
อืมอืม
แม่จ๋า แม่
อาชีร้องเพลงเป็นไหม
ช่วย เพลงเพลง
ร้องให้ฟังหน่อย
ที่เดี๋ยวที่ทำงานก่อนเดี๋ยวที่เดี๋ยวทำงาน
อาชีทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานครับ
ทำอะไรอ่ะ
พ่อเอาอันนี้ไปเล่นไม่ได้นะ นี่คือน้องอยู่ตรงนั้นนี่คือน้องเหมือนกันถ้าอยู่ข้างบนไม่ใช่ถ้าอยู่ข้างล่างเราอยู่ข้างบน
อาชีทำเป็นเหรอ
ทำเป็นดิ ก็ไม่ใช่ อืมก็จะ ก็คือว่าเราอยู่ตรงนั้นที่เป็นโควิดที่ผุนตะปอดแต่คิดถึงตลอดที่ขุนต่อใจ หี